เอาจ้า คลิปเก็บเข่า เก็บเข่าจ้า เก็บเข่าที่มัด มัดแล้วมื่อหัน ฝนกระตก ตกลิ้น พ่อเห็นเฮ็ดยาก เก็บไปเขาโฮมใหม่จ้ะ ตากพึ่งอยู่โฮม เขาให้ เกี่ยวแล้วเมื่อวานเก็บมันนี้มัดมันนี้เลยจริงๆมันต้องตากแดดแต่ทีนี้แดดบ่มี ฝนผัดลิ้นแทน ลิ้นพ่อเห็นไหม ก็ย่ามฝนลิ้นใช่เขาดอหรอวะ พระเจ้าเกี่ยวเขาดอกับฝนลิ้นใช่ หอยามเกี่ยวกับเกี่ยวฝนตกกับบ่เกี่ยวกัน ไม่มีที่แก่อยู่จ้ะ รอให้ฝน เช้าหน้าฝนมันก็บ่ทันแล้ว เขาพอเกี่ยวพอหยังแล้วก็เกี่ยว เบิดรถบ่หลาย
บ่ไปก่อนไปยังเฮีย
บ่เบิดก็มันอีกรอบนึงอยู่ดอก
ยังเฮียนะ
เนี่ยมันเหี่ย เอาอีกมัดนึงที่เดียวก็พอดีอันนั้น
ลิ้นเนาะ
จ้ารอบรุ่นก็พอดีอีกเรียรอบนึงพอดีแล้ว ฝนตกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยาก มันจืดมันเหื่อมตกก็ตกพออีมีมีหน่อยหนาซื่อๆรถอีสุกจ้ะ รถขนข้าวรถอีสุก ฝนตกหน่อยหนา โยกบ่ได้เอามาใส่กรุ๊ปห่างกันเก่าอันคือเก่า ใส่แบบเร็ว มึงหันไปแล้วรถรถหนึ่งว่าที่ว่าไทยเบิ่งก็เออไทยเบิ่งมันอันนั้น เป็นขั้นตอนจ้ะ ตามโกนเพิ่นไป หมองเก็บ ของงัวเก่า ได้ต้องพึ่งไว้จ้ะพึ่งไว้ แดด แดดออกก็จะเอาไปตาก พึ่งรถฝนก่อน
เนี่ยเขามันบ่มักโลนเนาะ ไอ้ยเขาไม่อยากว่ะ
ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งมันคูเลยได้หนูวะ
โอ้
อันนี้บ่คู
นี่คือเขาธรรมดามันก็ร่องมันทำแล้ว
<laughs> ไอ้ว่าเขาบ่คูปานใดจ้ะเขามันเหนียวดู เสียงฝนตก ฝนลิ้นลิ้นย่อยหนา จะแห้งก็ว่าบ่แห้งจะค่อยก็ว่าบ่ค่อยพอดีหนหวย
เคยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ก็เฮ็ดไปตัวบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแล้วว่ะ เฮ็ดตัวฝนตกเนาะบ่มีหม้องไว้ตากไว้ก่อนตัวมันถูกฝน ถ้าบ่เกี่ยวก็บ่ได้จ้าข้าวมันพอเกี่ยวแล้วแดด
ดู นกแล้วมากิน
เออนกก็สิมากิน มันแดดสองมื้อบังหันน่ะเลยเกี่ยวอ้ายพาเกี่ยว ว่าแม่นฝนสิเช้าฝนผัดมันลอยตกตกก็บ่ใช่ปัญหา มีวิธีแก้อยู่จ้ะ
ไก่เป็ดมีอยู่ดอก ไก่เป็ดมีอยู่
ไก่เป็ดมีอยู่แล้ววะมันคูกับคูโหลดไก่เป็ดมีอยู่
ปล่อยเห็นก็มากินไป เกี่ยวกับร่องปล่อยมันดูกินย่างคือกัน
แต่บ่เกี่ยวกับเบิดแล้วจ้านกหลาย
เลือดนกตาย
หอดยามมันแล้วเขาเจ้าก็เริ่มเกี่ยวแล้วผู้ใดเกี่ยวท่านก็ท่านผู้ใดเกี่ยวบ่ท่านก็
ยังกระจางคือกันนกหลาย
แม่นแล้วนกกินโอ้ยนกกินเป็นตะไนอีหลีเด้อจ้ะอันนี้ก็ยังไข่เนี่ย จ้ะ เขา ยังอีกข้องหนึ่ง อันละจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละจ้าฝนตกลิ้นมันทายยาก ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดติดตามก็ได้ พ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า